สมไข่ บัว
จนหกมาเจอ
อืมขอแป้งมาแซ่บโยม มาเฮิงจะขอใส่ตุบอ่ะ ใส่มากพี่น้อง จ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ บอกกับอีหลาคนละสาวพอพื้นก็เก่าค่ะมื้อนี้มากินข้าวจ้า มื้อนี้วันเด็กพี่น้อง ให้เงินเด็กหน่อยร้อยหนึ่งจ้างไปลักไก่วัดมาต้ม <laughs> แซ่บๆพี่น้องลวกผักพร้อมแต่เอาของยายสีมา ให้เงินเด็กหน่อยร้อยหนึ่งไปลักไก่วัดมาต้ม กินของต้มไก่มา
สวัสดีครับพี่น้องปาสุภูทุกคนนะครับผม พบข้าพเจ้าลุงนภา คนเก่าคนเดิม
มึงแบบดีๆมึงมีคดีติดตัวอยู่มึงแบบดีๆ แบบดีๆมีคดีติดตัวอยู่
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปายสุภูทุกคนพบข้าพเจ้าลุงนภาเพื่อนน้องคำลานะครับ อืม บักผู้ให้ไงครับผม
มันเหมือน <coughs> เมื่อแบบผู้หายไง เดี๋ยวอาจจะแม่ห่วงหอยบอกกูฉี่ <coughs> บอกกันแล้ว เสียเขาไปไหนเพราะขึ้นดอก อย่างเขาตายก็เฮ็ดเขาเขากิน เนี่ยแล้วเขามากับหาแม่เขากิน มันก็ลูกให้ลูกนะ มันเป็นยังไงประเด็นเมื่อคืนนี้มันเป็นยังไงดราม่าด้านยังหันบาเบิ้ง <laughs> แกะแม่แกะข้าแม่ แกะข้าแม่ <laughs> ดันโทรศัพท์กูคิดทวนหมด แกะข้าวแม่ แกะข้าว จุ๊บข้าว
อืม
อย่าเสียดมันจะเข้าตา <laughs>
งานมันได้กับสิบออกตัว
อย่าเสียด อืม ดอกประกาศดอกสักแบบ จำเจ้าหนวดครับ ว่าเบิ้งดำงดำหมามันเป็นยังไงอ่ะ มาแม่ ตอนนี้ไปขน่อยจะเศร้าแล้ว มาแม่ แต่บอกเตี้ย บอกแม่บอกขึ้นจะบอกมันขึ้นนี่ฮะ ฮะ นักไปแล้วนักไปแล้ว บอกอยู่ว่าเวลาถามให้เรารู้ ตอน
มีแต่กระดูกเพิ่น ตอนมันจะไปซิเบิด
อืมตอน
อืม
จังมัน สิแล้วไก่บาดเนาะ เอ๊ะก็เริ่มบบะท่าเนี่ย
จะสิเว้าเฮ็ดปีสังมันแล้วก็แล้วเนาะ
อยากแก้ข่าวก็เอฟซีจะกันกับว่าเขาสร้างเพิ่นอีก
ตั้งหลัง
อืม เจีย มาจ้าจะได้หันกันจะว่าแก้ข่าวก็เอฟซีเจ้าเขาก็สร้าง
เขาบ่สร้างดอก
เขาก็สร้างมือหันแล้ว
เขาบ่สร้างเขาหัก
อืม แก้ข่าวเนี่ย
สิแก้ไอ้จัง ตอนนั้นกูก็แก้ผ้าใส่ฮะ
ไอ้ขวดเนี่ย ฉันมาแกะผาให้กูเด้กูแรงหน่อยนะกูไปให้อันกูเสียคลิปแบบ กูแกะมึงมาเศร้าอยู่
ไปแล้ว
เป็นไงมึงมาไปเจ๊ ไปเหมือนกัน เป็นยัง เราคนมีความจุดโตเนาะ
ดูอันนี้ มันหมด
เขาลบออกแล้วเขาลบออกแล้วเกมหันเขาว่าเขาเขาดิน เขาดินอีกเขาเห็นเขาดินอีกรอบนะปาดข้อเขาโลดเขาว่า เอามีดปาดข้อเขาโลดเขาว่าฝนมีดขาวๆโลด มันกล่องไม่แน่นนะ เศร้าก็คือเศร้าเลยบ่ต้องมาแนมหน้า มันบ่ตายดอกซ้ำบ่ได้เล่นเกม คือบ่เห็นจากลง ลบเกมออกก็บ่เห็นจากลงบ่แม่นตัดหัวบ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นว่าถอดออกซิพี่น้องเออ บ่แม่นถอดเครื่องหายซอยหายใจเนาะถอดออกไปเพื่อได้ซักของงักๆตายเลยแค่ลบเกมถิ่ม ก็คือยังกินกินข้าวแซ่บอยู่ก็ต้องมา
ไม่ใช่
หืม
เออ
อืมอืม นั่งกินข้าวก็คือจะว่ามุมใส่มุมใส่
ไม่ใช่เอาเข้า
เราก็พี่น้องแม่สิเศร้าอีหลีบ่
จักสิว่าอีสังเนาะโอ้ย
อ๋อจังหวัดเยอะไปแล้วเออเขาพิดไปแล้วก็จะเศร้าอีหลีจังว่า เนี่ยคลิปนี่มันเป็นแต่ความต้องจำจังว่า
อืม
ว้าว กูอยากได้ยินจากปากมึง ไอ้เนี่ยจะกูว่าแค่ทำไมอ่ะกูสอนเนี่ย เดี๋ยวกูบ่าสอนค่ะกูเทศปั๊มกระเทศมาปวดหรือไหม แบบไหม
เออลบออกแล้วก็ลบ ก็บ่ได้โหลดมาหลินอีกแล้ว เศร้าแล้ว
อืม
มีปัญหาหลาย
เปลี่ยนตัวเองไหมเปลี่ยนบ่
อืม
อืม ฉันเห็นโหลดมันอีก
นับแต่ นับแต่นี้เป็นต้นไปก็จะ บ่มาหลินอีก อืมมันต้องมีปัญหากับเมีย ต่อไปนี้สิตั้งหน้าตั้งตาหาเมียใหม่ โอ้
อืมอืมอืม อืมอืมอืมกูสอดอืมถูกสอดอืม ไม่ดีบ่
<laughs> บ
กูเห็น่มึงคุยโทรศัพท์บอกเลยมึงคุยกับใคร ฮะ
คุยกับเอื้อย
ฮะ
คุยกับเอื้อยถามมันจะงามเอื้อยเลย
อืมงามเด้งามเด้เลยอยู่เป็นยังงาม อืมมากอกลงอืม อืมสังงาม อีสังใส่สูตรงามเด้งามด้วยอยู่เลยอยู่
อยู่ใส่
อืออยากเมื่อหาเด้เบาเลยอยู่
ก็บอกว่าอยากมาหาเอื้อยอยากมางานแต่งเอื้อย
อืม ไม่อ่ะ
แต่ว่าบ่ได้เมือบ่มีค่ารถเมือ คันเมือคันมีค่ารถเมือมีค่ารถมา ค่ารถมาก็สิขายข้าวอีแม่เลาจักสี่สอบมา
อือ
<laughs>
ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สิเอามันมันหยุดติดสังเกมอันเดียว หมาจีพอสีแม่มันเกมตีป้ายกูขอสาบแจ้งมันบริษัทมันหล่มมันจมกูศูนย์ เฮ็ดแน่บ่ได้เงินเฮ็ดออกมาหาสิแตกเป็นทาง ว่ามากูขึ้นแล้วนี่กูขึ้นแล้วนี่ เฮ็ดให้ครอบครัวเขาแตกแยก มึงนี่บาป ผู้ใดเป็นเจ้าของน่ะบาปบาปขึ้นข้อมึง
มึงบาปเพียง
ตกนรกไปมึงมกไหม สร้างออกมาอันเนี้ยบ่ดีฮะ เฮ็ดให้ครอบครัวเขาผิดกันแตกแยกเฮ็ดให้คนเสียสติเสียศีล
เศร้า สุเบา
เบา มันผิดทั้งกันทั้งสองเนี่ยทั้งผัวกูทั้งคนเฮ็ดเกมออกมา คันคนคันแม่นบ่เฮ็ดออกมาผัวกูก็บ่หลินอืม
มึงสอนกูได้สะ
กูตอนกูก็ยังบ่ได้ติด
พิษสิได้ไหม
หือ
พิษสิได้ไหม
ผิดที่มันผลิตเกมออกมาแล้วมันผลิตหาที่แตกเป็นหยัง
มาผ่านลิ้นนะ
หือ
มาผ่านลิ้น
กู
มึงกับพิษคือกัน
กูกูบ่ได้ผิดกูพามึงหลินอยู่แต่กูบ่ได้ติดคือมึงกูลบถิ่ม กูบ่ได้
แหน่ มึงคนละคน
กูบ่ได้หลินมานี่เป็นปีแล้ว เสียงยุ่นขึ้นเด้อพี่น้องน้องฮือฮือครับ
<coughs> เศร้าเศร้า สุบอก พอแล้ว เลิกเล่นแล้ว
อืม มันเลิกอีหลีไดฉันยังเห็นโหลดมาหลินอยู่นี่มึงไรมึง
อืม
กูบ่
สิตั้งหน้าตั้งตา หาเมียใหม่เฮ็ดงานแล้วบัดนี้
หนีไป หนีไป ลุกไปไป คันบ่ลุกสิได้หายแต่กระตัง ลุกมา มึงลุกมา
<laughs> กินข้าวก่อนติอิ่มก่อนนะ
กูได้เฮ็ดให้กินสิมาหาเมียใหม่เมียใหม่มึงเฮ็ดสิของที่แตกแสบปานนี้บ่
บ่ดอก สู้เมียหลวงบ่ได้ดอก
มึงสิหาเมียใหม่อีหลีบ่
<laughs> บ่
หือเอาแม่ขยักเข้าบ้านรู้เอาแม่ขยักเข้าบ้านรู้กูถอกซอใส่เลยเนี่ย มันเศร้าแล้วเมื่อคืนนี่มันบอกว่ามันจะมันสาบานสัญญามันว่าคันเห็นมันโหลดมาหลินอีกครับมีดปากคอมันโหลด
มื้อนี้หมอนัดฟันก็บ่ได้ไปเฮ็ดซะ
สิบหกปุ่นมันนี่สิบสี่สิบห้า
สิบสี่นะคะ
สิบหก หมอนัดสิบหก หมอข่าววันจันทร์กับวันพุธ มันนี่วันอีสานวันศุกร์ หมอผู้ชายเขาจะหมอผู้ชายเขาจะวันจันทร์กับวันพุธ เขาตั้งแต่เที่ยงจนหอดบ่ายสาม
อืม เขาบอกว่าสิบสี่มัน
หืม ก็ว่า
กูผิดอีกแล้ว
มื้อนี้ที่สี่มกรา มันเด็กน้อยเด็กน้อยขอไอติมขอกินกะแลม แต่ยังว่าครูจ้างเล็กน้อยนี่ร้อยหนึ่งไปจากไก่วัดมาต้มเนี่ย มีแต่กระดูกนี่เห็นบ่กินกับบ่มียังบ่ได้กินข้าว กูบ้าก็บ่เอาข้าววัดให้กินแท้ๆ
ไปแล้วพี่น้อง
นี่ มันไหนมันตกตัง อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อีขอให้โอกาสมันเตือนนี่เป็นเตือนสุดท้ายพี่น้อง ให้โอกาสผัวสิเป็นเตือนสุดท้าย ถ้ามันยังบ่ปรับตัวเองนั่นบ่เปลี่ยนอีกก็คือจบเลย ไปคนละทางเลย น้ำปลาร้ากัน บริษัทเพิ่มส่งน้ำปลาร้ามากมื้อนี้นะคะ น่าจะฮอดว่ามื้ออื่นกับมื้อฮื้อ เริ่มขายเลย เพราะว่า เพราะว่าน้ำปลาร้านั้นเขาสั่งตัวตัวนั้นก็เป็นตัวเทสเนาะเอามากินเอามาซิมเบิ่งแล้วมันแซ่บเขาก็เลยสั่งผลิตแล้วก็ เขาก็ปรับเปลี่ยนสูตรแม่เขาก็บอกเขาว่าเพิ่มอันนั้นขึ้นเพิ่มอันนี้อันนั้นเป็นสูตรของเขาเองนะ อาบน้ำเด้อ ตาย ข้าวเต็มปิ๊บเหลือหน่อยเดียวพี่น้อง เรียนอะไรเรียกก่อน ต้มไก่วัดแสบครับ วันเด็กจ้างเล็กหน่อยร้อยหนึ่งไปลักไก่วัดไม่ให้ต้ม แซ่บแซ่บ เสียดายไก่มันจอยหลาย อืม โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็มื้อใดอีกปีหน้าสิขาผัวอีหลายสิไทยสะสมให้เบิ่ง